สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีบทความดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ จะให้ข้อคิดอะไรบ้างนั้น ลองมารับฟังกันดูนะคะ ความอ่อนน้อมทำให้คนเราก้าวหน้า ความโอหังทำให้คนเราเสียหาย ชีวิตคนเราพบเจอกับเรื่องราวต่างๆมากมาย และเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในอดีต ก็กลับมาเกิดขึ้นซ้ำในยุคปัจจุบันนั้นมีมากมาย ที่เรากล่าวกันว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ความสำคัญของประวัติศาสตร์นั้น คือการทำหน้าที่เป็นบทเรียนของคนในปัจจุบัน สิ่งใดดีให้เอาเยี่ยงอย่าง สิ่งใดเลวร้ายอย่าได้เจริญรอยตาม จีนโบราณกล่าวว่า โอหังมักพาให้พ่ายแพ้ นั่นหมายความว่า ความบ้าระห่ำ ความอวดดี ความจองหอง และความโอหังนั้น เป็นเหตุแห่งความล้มเหลวของชีวิตมนุษย์ ในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของคนโอหัง ที่สุดท้ายต้องพบเจอกับจุดจบของความพ่ายแพ้ นั้นมีอยู่มากมาย ความโอหังทำให้มองไม่เห็นหัวของคนอื่น แต่กลับประเมินค่าตนเองอยู่เหนือคนอื่น คนโอหังมักถูกความโอหังของตนทำร้ายตนเอง ดังนั้นความโอหังปกครองคนไม่ได้ มีเพียงคุณธรรมเท่านั้นที่ผู้คนยินยอมกราบกรานศิโรราบด้วยความหมดจิตหมดใจ เซอร์ไอแซคนิวตัน บิดาแห่งวิทยาศาสตร์ แรกเริ่มของความสำเร็จนั้น มีผู้คนมากมายที่สรรเสริญเขา แต่เขากลับบอกกับทุกคนว่า ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะมองผมยังไง แต่ผมมองตนเองว่าไม่ต่างอะไรจากเด็กน้อย ที่วิ่งเล่นอยู่บนชายหาด ที่รู้สึกลิงโลดทุกวัน ที่ค้นพบว่าก้อนหินเปลือกหอยมีความสวยงาม แต่สำหรับความยิ่งใหญ่ของมหาสมุทรที่อยู่เบื้องหน้าผมนั้น ผมกลับไม่รู้เรื่องราวเอาเสียเลย บรมครูขงจื้อ ผู้มีจริยาอ่อนน้อม และไม่อายในการไต่ถาม การถูกสรรเสริญยกย่องว่าเป็นบรมครูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอันใดเลย คุณเอ๋ย ความอ่อนน้อมทำให้คนเราก้าวหน้า ความโอหังทำให้คนเราเสียหาย ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทความที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าพอจะได้ข้อคิดอะไรกันบ้าง ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ